ครับยังอยู่กับรายการคนกล้ากีฬาไทยแล้วก็เรายังอยู่กับเซตุ้มพลตรีชินเสนทองโกมล
ครับ
ที่เราคุยกันต่อถึงเรื่องมาตรฐานผู้ตัดสินไทย
กำลัง อ่ากำลัง
ครับผมตอนนี้มันอยู่ในระดับไหนพี่
มาตรฐานของเรานี่ก็อยู่ในระดับสูงในเอเชียนะครับ
ครับ
ในเอเชียเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับสูงของเอเชียเลย
อืมอืม
ถือว่ามีตอนนี้มีระดับชั้นชั้นยอดของเอเชีย
ครับ
สองสองคนใช่ไหม
สองท่านครับ
มีมีใครบ้างครับ
ก็มีเอ่อเป็นฟีฟ่าอีลิทนะครับก็มีคุณชยะมหาปราบกับคุณอภิสิทธิ์อ้นลักษณ์ครับ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วปัญหาปัจจุบันของผู้ตัดสินเราที่อย่างอย่างที่เสตุ้มบอกว่าเราอยู่ในชั้นยอดของเอเชียแต่ว่าทำไมในลีกของเราเองเนี่ยเราถูกวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลว่าผู้ตัดสินยังทำหน้าที่ได้ไม่ดีครับ ตรงนี้มองว่าปัญหามันเกิดจากอะไร
ผมว่าปัญหาเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับทุกส่วนนะฮะขึ้นกับอยู่ทุกส่วนนะว่าผู้ตัดสินเนี่ยไปตัดสินเนี่ยก็อย่างที่ได้เรียนไว้ตั้งแต่แรกครับว่า
ครับ
ก็ถูกกดดัน
อืม
ถูกกดดันมาก แล้วถ้า ผู้ตัดสินที่ระดับไม่ถึงเนี่ย
ครับ
ถึง
จิตใจหวั่นไหว
ถึงเรียกว่าออกทะเลเลย
ครับ
<laughs> เพราะผมไปดูเนี่ยมันออกทะเลจริงๆต้องยอมรับว่า
อืม
ผู้ตัดสินบางคนเนี่ย ยังควบคุมตัวเองไม่ได้
อืม
อืม
ก็ก็มีก็มีส่วนแต่ว่าพอเสร็จจากเกมนั้นเราก็ ต้อง เชิญมาคุยด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ เราก็ต้องเพิ่มพัฒนา
อืม
พัฒนาทุกอย่างฮะไม่ว่าเรื่องสมรรถภาพร่างกายไม่ว่าเรื่องไอ้ เกี่ยวกับที่เขาจะต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆ
ครับ
ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ได้เชิญ วิทยาวิทยากร ระดับฟีฟ่าเนี่ย
อืม
ได้มาอบรม ผู้ตัดสินของเรา สามสิบท่าน
อืม
เพิ่งจบไปเมื่อสองวันเนี่ย
ครับ
ก็ได้ประโยชน์ขึ้นมาเยอะฮะ
อืม
อืม
ในในแง่มาตรฐานเงินค่าตอบแทนของผู้ตัดสินเนี่ย
ครับ
เป็นอย่างไรและที่ที่ที่เสตุ้มคิดว่าว่ามันถูกต้องเนี่ยควรจะเป็นอย่างไร
ครับ แต่เดิมเนี่ยผู้ตัดสินเราเนี่ยได้แค่ประมาณ สองพัน นิด
ต่อหนึ่งนัด
อืม
ๆครับ
นะครับเท่ากันหมดทั้ง
ผู้ตัดสินนะฮะผู้
ผู้
อ๋อผู้
ตัดสิน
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 ผู้ช่วยเนี่ยก็ได้แค่พันพันกว่า
ครับ
อืม
พันกว่า
ครับ
เอ่อจากกกทนะฮะแล้วก็ส่วนค่าเดินทางแล้วก็ค่าที่พักนี่ต่างหาก
อืม
ครับ
อืม
แต่เมื่อต้นฤดูกาลมาเนี่ยท่านนายกวรวี ท่านก็ได้เพิ่ม ในส่วนของผู้ตัดสินผู้ช่วย แล้วก็เขาก็ไปคิดนั่นกันออกมาว่าควรจะแบ่งให้ผู้ประเมินด้วยก็
อืม
ไปแบ่งกัน ออตอนนี้ ผู้ตัดสินได้รับ สี่พันสามร้อยต่อแมต
ครับ
อืมครับ
ช์นะฮะ
ครับ
อันนี้ไม่รวมค่าเดินทางแล้วก็ค่าที่พัก
ครับ
ฮะ
ผมว่าก็พอสมควร แล้วก็เสร็จแล้วเรา ได้จ่ายเงิน แบบเป็นนัดต่อนัดเลย
ทันที
ไม่เหมือนสมัยก่อนนี่สมัยก่อน
สมัยก่อน
อืมครับ
บางทียังต้องค้างต้องอะไรกันเงี้ยนะฮะแล้วพอหลายๆแมตช์
ครับ
ผู้ตัดสินบางทีก็ อย่างหนึ่งก็ท้อ
ครับ
ท้อเรื่องเงินเนี่ย
อืม
ผมเนี่ยพยายามที่จะติดตามเรื่องเงินเนี่ยให้ให้เขาได้รับแบบอย่างยุติธรรมอย่างเป็นธรรมหน่อยว่าที่ที่เคยค้างๆมาเนี่ย ก็พยายามที่จะดึงเอากลับมาแล้วก็
อืม
แจกจ่ายเข้าไปให้หมด
ครับ
ยังมีเมื่อตอน เอ่อต้นต้นฤดูกาลเนี่ย เงินที่มีค้างเอาไว้ก็เอามาได้ประมาณสัก สี่ห้า ล้านสี่ห้าล้าน
อืม
อืม
แล้วก็แบ่งผู้ตัดสินบางคนเนี่ยติดเขาไว้สามหมื่นสี่หมื่น
โอ้โฮ
ครับ
เยอะเหมือนกันนะสำหรับระดับผู้ตัดสินเนี่ยเราต้อง
ครับ
อืม
เราต้องนั่นว่า
นี่ปัจจุบันนี้ผู้ตัดสินได้ประมาณ สี่พันห้าร้อย
สี่พันสามร้อย
สี่พันสามร้อย แล้วผู้ผู้กำกับเส้นล่ะครับ
เอ่อผู้ช่วยเนี่ยได้ สามพัน กว่า
สามพัน
อืม
กว่า
ก็ขึ้นมาเกือบสองเท่า
แล้วก็มีผู้ควบคุมผู้ตัดสินหรือผู้ประเมิน
ครับ
ผู้ประเมินฮะผู้ประเมินผู้ควบคุมเนี่ยมันจะมีสองคนนะฮะ
ด้วย
ครับ
อืม
เอ่อ match com กับ assessor
ครับ ครับ
มันเป็นผู้ประเมินคนหนึ่งกับผู้ควบคุมผู้ควบคุมเนี่ยเอ่อจะอยู่ในอำนาจของ ที พี แอล ที่เขาเป็นคนจัด
ครับ ครับอ่า
ครับส่วนผู้ประเมินเนี่ยอยู่ในส่วนของเรา
คือพูดง่ายๆทีมของผู้ตัดสินเนี่ยมีสี่
ครับ
อ่า
ผู้ประเมินอีกหนึ่ง
มี มีห้าอ่ามีห้ารวม
ครับ
ครับ
ผู้ประเมินด้วยนะครับ
ครับครับ
อืม
อืม
พูดถึงครับ
เบ็ดเบ็ดเสร็จนี่ก็ประมาณ อ่านัดหนึ่งก็ค่าใช้จ่ายประมาณละเกือบเกือบสองหมื่นแล้วนะ
เอ่อ สี่สามสามสาม เจ็ด สิบ
หมื่นกว่าบาท
หมื่น ฮะเกือบสองหมื่น
เกือบสองหมื่น
เกือบสองหมื่น
อืมครับผม
ซึ่งซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับในในต่างประเทศหรือว่าในระดับมาตรฐานนี้
ครับ
ก็ยังถือว่าน้อยถือว่า
สูสีไหมอ๋อยัง
ยังน้อยเลยครับ
น้อยฮะฮะถือว่าน้อย
ถือว่าน้อย
อืม
อย่าง ผู้ตัดสินญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้แมตช์หนึ่ง
ครับ
แมตช์หนึ่ง ประมาณสี่ห้าหมื่นนะฮะ
ครับสิบเท่า
สี่ห้าหมื่นทัอืมสิบเท่า
ก็ก็เหมือนค่าครองชีพด้วย <laughs> ค่าครองชีพเราก็ถูกค่า
แต่ค่าของครองชีพก็สูง
ใช่
แล้วก็ค่อยๆไต่ไต่ไต่เต้าตามไป
ใช่ฮะผมอยากจะ
ครับ
หาสปอนเซอร์ให้กับ
ครับ
ผู้ตัดสิน
ผู้ตัดสินใช่ตอนเนี้ยผมพยายามหาสปอนเซอร์ให้กับผู้ตัดสินเพื่อที่จะได้เอาเงินมาเป็น
อืม ครับ
เอ่อ เป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องเพิ่มเติม
ครับ
ถ้าเผื่อได้เยอะๆเนี่ยอาจจะไปถึงเพิ่มเพิ่มค่าตอบแทนผู้ตัดสินได้
อืม
ต้องเป็นบริษัทที่
ด้วยซ้ำ
มีความเที่ยงธรรมมากนะ
ครับ
เราจะได้ ไปด้วยกันกับภาพลักษณ์ของผู้ตัดสิน
ครับ ใช่ฮะ
ผมแนะนำพวก
สายการบิน
สายการบินหรือพวกบริษัท
อืมครับ
ไฟแนนซ์บริษัทอะไรนะเขาเรียกอะไร ที่ปรึกษาทางการเงินอะไรพวกนี้ที่มีภาพลักษณ์ดีๆหน่อย
อ๋อ ครับ
คือคือจะเอามาติดแบบตามเสื้อตามอะไรเงี้ยครับหรือว่าอ๋อครับ
ได้ฮะเอออย่างของอังกฤษติดที่
อ่า
แขน
ครับ
อาร์มครับ
เสื้อ
ครับ
แขนเสื้อติดได้สองข้างเลย
อืมครับผม
แล้วผู้ตัดสินเนี่ยได้เยอะนะเยอะกว่าผู้เล่นอีก
ตอนนี้ ฮะ ฮะ
ครับ
เพราะผู้เล่นเนี่ยยังได้ทีมเดียว
ครับ
ยังได้ทีมเดียวแล้วก็อาจจะไปแข่งสนามเดียวแต่ผู้ตัดสินนี่ทุกสนามทุกอาทิตย์
ฮะ
ครับ
อืม
ใช่
อืมมีติดต่อไปบ้างยังครับ
แต่ต้อง
<laughs> ยังยังไม่ได้คุยกันเลยฮะยังไม่ได้คุยกัน
แต่เมื่อกี้บอกแล้วว่าสายการบิน
<laughs>
ครับก็
พูดถึงตั้งแต่เสตุ้มเข้ามาทำงานเนี่ยคือ มีการปรับเปลี่ยนวิธีการจัดตัวผู้ตัดสินใหม่ตรงนี้
ครับ
เล่านิดนึงว่ามันมีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างครับเสตุ้ม
ครับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลปี
ครับ
สองพันสิบเอ็ด นี่เลยนะฮะว่า
ครับ
เราได้เปลี่ยนแปลงระบบ การจัดผู้ตัดสินใหม่หมดเลย
ครับ
คือแต่เดิมมาเนี่ยที่ผ่านๆมาเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยจะมีบุคคลคนเดียวที่จัดผู้ตัดสิน
อืม
ครับ
ก็เลยทำให้มีข้อครหาเยอะ
อืม
ผมก็ได้เปลี่ยนแปลงใหม่ก็คือจัดเป็นระบบเลยว่า ผู้ตัดสินทุกคนจะต้องมีประวัติของตัวเอง ว่า ประวัติของตัวเองเนี่ยมีภูมิลำเนาที่ไหนจบมาจากอะไรจบมาจากที่ไหนภรรยาอยู่ที่ไหนตัวเองทำงานที่ไหนทุกคนจะมีประวัติหมดเราสามารถที่จะเอาขึ้นจอได้เลยในคณะกรรมการเนี่ยนะฮะว่าผู้ตัดสินคนนี้ประวัติเป็นไง
อืม ครับ
แล้วก็ เราก็จะดูถึง ทีมที่จะไปแข่ง ในแมตช์นั้นๆว่า
ฮะ
ผู้ตัดสินเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องในทีมนั้นหรือเปล่า
อืม
คุณอาจจะจบมาจากวิไลพละชน
อืม
คุณก็ไปตัดสินแถวภาคตะวันออกไม่ได้เลยผมไม่ให้เลย
อืม อืม
ไม่เกี่ยวข้องกันเลยมันจะได้ไม่มีข้อครหาจากทีมใดๆทั้งไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งแล้วก็ตัวของเขาเอง
อืม ครับ
นะครับไม่ให้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยแล้วก็การจัดแมตช์เนี่ยผู้ตัดสินคนนั้นก็จะไม่ได้ลงแมตช์ที่ เคยลงมาแล้วจะลงได้ก็ต่อเมื่อมันห่างไปแล้วประมาณสองเดือนหรือ เดือนหนึ่งขึ้นไปแล้วสรุปแล้วเดือนประมาณเดือนขึ้นไปแล้ว
ครับ ครับ
เราจะไม่ให้ลงทีเราจะมีการสลับอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ ในตอนหลังเนี่ย ผมก็มาปรับใหม่อีกทีหนึ่งว่าผู้ช่วยเนี่ยก็เหมือนกันผู้ช่วยผมจะไม่ให้เป็นทีมของผู้ตัดสินคนนั้นเลย
อืม อืม
ซึ่งใน ตอนเลขแรกเนี่ย จะเป็นกลุ่มของเขาเลย
ทีมอืม
จะเป็นกลุ่มของเขาเลย
เป็นทีมเดียวกัน
ครับก็จะเป็นผู้ตัดสินผู้ช่วยหนึ่งผู้ช่วยสองแล้วก็ผู้ตัดสินที่สี่
คือจะตัดสินด้วยกันตลอด
เป็นกลุ่มเลย
อืม
อืม
ใช่ครับเป็นกลุ่มเลยเพื่อที่ตอนนั้นเราจะจัด เป็นผู้ตัดสินยอดเยี่ยมแล้วก็ผู้จัดผู้ช่วยผู้ตัดสินยอดเยี่ยมแล้วก็ทีมยอดเยี่ยม
อืม ครับ
มีเงินรางวัลให้
ครับ
นะครับตอนนั้นเราจัดเงินรางวัลให้
ครับ
พอตอนหลังเนี่ย ข้อครหาเริ่มมีมาอีกแล้วว่า ออพอเขาไปอยู่กลุ่มเดียวกันเนี่ยมันจะง่ายต่อการติดต่อ
อืม
ครับ
ผมก็เลยปรับใหม่ ทีนี้
อืม
ผู้ช่วยทั้งหมดสลับหมดเลยทีนี้
<chuckles>
ผู้ตัดสินคนนี้ผู้ช่วยนี่จะเปลี่ยนหน้าไป
ครับ อ
อืม
ทั้งหมดเลย
ืม
ไม่ให้เขาเกาะกลุ่มกันได้คืออย่างน้อยๆเราก็ปรับ
อืม
ทัศนคติของทีมอื่นๆไปว่าข้อครหาไม่มีแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ไว้ใจผู้ตัดสินของเรานะฮะผู้ตัดสินของเราเนี่ยเราก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วแล้วก็มีความสามารถสูงเพียงแต่ว่าอาจจะมีเนื้อร้ายนิดๆแค่นั้นเอง
อืม ครับครับ คือก็ให้
ที่มาเกาะอยู่
ให้เกียรติเขานั่นแหละแต่ว่าระบบทำให้มันถูกซะ
ครับ ใช่ครับ
คือคือป้องกันให้ดีที่สุด
ครับ แล้วระบบเนี่ยผมคิดว่า ในการจัดการแข่งขันต่อๆไปไม่ว่าผมจะเป็นประธานคณะกรรมการแต่งตั้งอยู่หรือหรือไม่ใช่นะฮะ
ครับ
ในหรือเป็นของชุดต่อๆไปผมว่าคงต้องใช้หลักเกณฑ์นี้แหละ
อืม
อืม
เพราะว่ามันเปลี่ยนจากหลักเกณฑ์นี้ไม่ได้แล้วคือถ้าไม่ใช่หลักเกณฑ์นี้แล้วมันก็จะดูไม่ยุติธรรมแล้วทีเนี้ยเพราะว่าอันนี้มันเป็นหลักเกณฑ์ที่ดูแล้วบริสุทธิ์ที่สุดแล้ว
ครับผม อืม
ผมสามารถที่จะเชิญผู้บริหารทีมเชิญผู้ใดที่มีข้อสงสัยผู้สื่อข่าวก็แล้วแต่ผมเคยเชิญเข้าไปนั่งนั่งชมการจัดแมตช์ของผมเลย
อืม อืม
ว่าในการจัดแมตช์ในแต่ละครั้งเนี่ยเอาแค่สิบแปดคู่เนี่ย
ครับ
เอ่อดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็ไทยพรีเมียร์ลีกอย่างละเก้าคู่เนี่ยสิบแปดคู่เนี่ยผมจัดประมาณใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะฮะจัดกันเนี่ย
ครับ
ไม่
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เราจะเราจะจัดจัดไปพอให้เสร็จเสร็จไปนะฮะเราละเอียดมาก
ครับ ครับ
คุณเนมเคยเข้าไปเป็นสักขีพยานไหม
ผ่านกันผมเคยเข้าไปดูอยู่เหมือนกัน
ครับเอาเข้าไปดูเคย
อ๋อ
ครับ
เคยเข้าไปดูใช่ไหมครับ
ก็ ก็มีผู้ทรงคุณวุฒิหลายคนเลยอยู่อยู่ในนั้นมีทั้งอดีตฟีฟ่าสวก็มีท่านสุโข
ครับ ครับ ใช่ฮะ เอ่ออาจารย์สุโขอาจารย์สุโขท่านเป็นประธาน
ครับ
สุโขวุฒิโชติ
ครับ
ครับครับท่านเป็นประธานที่ปรึกษา
นะครับ อืม ครับ
ครับ
ของผมครับแล้วก็อาจารย์สมศักดิ์อ่อนสมา
ครับ
อืม
ก็คร่ำหวอดในวงการกันทั้งนั้นนะฮะแล้วก็อาจารย์ปัญญาอาจารย์รัศมีก็ฟีฟ่าเก่านะ
ครับ
ครับ
ครับครับ
อืม
แล้วก็เราก็เชิญคุณคุณไพฑูรย์
ครับ
นายกสมาคมช่างภาพ
ผู้สื่อข่าว
ผู้สื่อข่าวกีฬา
อืม
ฮะ
ครับ
ครับผม
ฮะ
เป็นเป็นคณะกรรมการร่วมด้วย
ที่แม้แต่ว่าขณะนี้เนี่ยก็ได้พัฒนาและปรับปรุงวิธีหรือระบบการจัดการต่างๆพอสมควรแล้วแต่อย่างไรก็ตามก็ยังพอยังมีปัญหาอยู่บ้างในบางแมตช์
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งเดี๋ยวในช่วง
เดี๋ยว
ในช่วงต่อไป
ช่วงหน้าครับ
เราจะมาพูดคุยกันเจาะลึกในบางแมตช์ว่าปัญหามันเกิดจาก
ครับ
ครับ
อะไรนะครับสักครู่กลับมาครับ
ครับครับ ครับ